อันนี้นะคะนึกว่าอยู่ทะเลไม่ใช่นะคะบอแมนแบบเปลือกหอยขมนะนี่ <laughs> เออเอามาจากทะเลจริงๆนะคะ
เออ ต่อไปเขาเอาเปลือกหอยขมมาห้อยนี่วะ
เออ บอแมนเปลือกหอยขมไม่นี่เห็นว่าเราอยู่ไกลริมบึงกันเดบอแมนเด้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุขุมสุขคนเอ ไอ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะคลิปนี้นะคะเนาะซื้อมากับพี่จอยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเจอทีมงานโคกหนองนาเราอีกมากมายเลย แต่ว่าคลิปนี้นี่จะพา เอฟ ซี เนาะเบิ่งบรรยากาศยามกลางคืนนะคะ ก่อนที่มันจะมืดหน้าหนาวนี้ไปนะคะ ก็เลยนี่เลยก็เลยเอานี่เลยค่ะ บรรยากาศวิบวับวิบวับนะคะ หลายคนนึกว่าแบบเปิดร้านอาหารหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่นะคะทุกคน
ร้านอาหารของเฮาเอง
ก็คือร้านที่เราเองเนาะเอาไว้เป็นมองพักผ่อนหย่อนใจของทีมงานโคกหนองนาของเฮานะคะ
เออ
เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันว่ายามกลางคืนนี้มันจะเป็นแนวเรือมันจะสวยงามซ่อมใดนะคะ ไปดูกันค่ะทุกคน เฮาไฟเฮาทุกอย่างตรงเนี้ยคือเป็นไฟพลังงานแสงอาทิตย์หมดเลยคือไฟโซลาร์เซลล์หมดเลยนะคะเฮาไปแบบมีไฟฟ้าอย่างเงี้ยสิเนาะ มามาเลาะดูกันค่ะทุกคน
อันนี้ก็มุม ถ่ายรูปเฮา
วิบวับวิบวับนี่ก็คือ เดี๋ยวเรารอดูว่ามันจะใช้งานได้ จักปีเนาะเพราะว่าแต่ว่านี่ก็ผ่านมาจะปีต่อไปแล้วก็น่าจะได้โดนอยู่คิดว่านะคะ
โดนบอ
เดี๋ยวเราก็ไปเลาะเบิ่งนี่มองไปนี่อาจจะเห็นไปได้ซูมบีบีบรู้ว่าเห็นบนโทรศัพท์เฮาก็ค่อนข้างที่จะเอ่อเก่าแล้วนะคะ เอฟซี
เก่าแก่แล้วบอ
ทุกคน ก็เลยยังบ่มีอันนั้นซื้อใหม่จะเถอะ ก็คือ เอฟ ซี แบบอุดหนุนกล้วย เยอะๆนะคะ หรือว่าสินค้าที่เราจะปล่อยจากเอ่อโคโรนาซีนุ่นนี้หลายๆจะได้ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่สักทีไอ้กลางคืนมันบ่ค่อยงามนะคะไป
โคกหนองนา
ไปรอเบิ่งกันต่อนะคะนี่ ไฟยุบยิบยิบยับของเขานี่เยอะมากนะคะ แล้วก็ตกแต่งไว้ถ่ายรูปยามกลางคืนแน่แล้วก็ นี่กังหัน
กังหัน
นี่ใกล้กับไฟโซลาร์เซลล์ของเราตัวนี้
ยินดีต้อนรับ ที่นี่
ก็ตรงนี้
โคกน้องนุ่น เออโคกน้องนา
โคกน้อย โคกน้อง
ที่นุ่นใช่ไหม
<laughs> แย่แล้วนะยินดีต้อนรับนะคะนี่ที่นี่โคกหนองนาสีนุ่น Channel นั่นเองนะคะนี่อันนี้เขาก็คือแบบเตรียมและแนวกินของเฮามื้อนี้ มี
มุมแบบคลาสสิกก็มีแล้วก็มุมแบบนั่งกินในมาหินอ่อนก็มี
หอยจุ๊บ เนาะ แบบว่านั่งแบบว่าชิวๆจี้ด้วยนะคะดุยก็อยากมาเข้ากล้องด้วย
เฮาหยัง
นี่เขาก็คือแบบ บรรยากาศก็คือแบบนี้กองเฟิงเนาะแบบว่าหนังแบบซิวๆนะ เอฟ ซี ทุกคน ก็นั่งแบบกินลมชมวิวนั่งเมามอย กินข้าวแรงน้ำกันพี่น้องสิเนาะ นอกจากที่จะมีแบบนี้แล้วเราก็มีไฟ
น้อย
สวนเนาะเขาเอิ้นว่าไฟแบบนำทางแบบไฟข้างทางอย่างสินะเป็นน้อยๆอย่างสิ คือแบบมองไปแล้วเห็นแบบเออพอให้มันเห็นแสงไฟว่ามันบ่มืดเกินไปของตรงนี้เนาะ แล้วก็มีเออนี่ อันนี้นะคะนึกว่าอยู่ทะเลไม่ใช่นะคะโมเมนต์แบบเปลือกหอยขมในนี่ <laughs> เออเอามาจากทะเลจริงๆนะคะ
ๆเออ ต่อไปเขาเอาเปลือกหอยขมมาห้อยนี่วะ
เออ โมเมนต์เปลือกหอยขมในนี้เห็นว่าเราอยู่ไกลริมบึงกันเดโมเมนต์เด้เนาะ
อืม
บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
มุมถ่ายรูปเฮา
มุมถ่ายรูปอีกมุมนึง อันนี้คือเทียนนะคะ ที่จริงอ่ะ เทียนอันนี้มันจะอยู่ในตะเกียง เทียนนี่ในตะเกียงเก่าของเฮาที่เอาค้นมาเนาะจากเอ่อ
อ่า อยู่ ซื้อมาอยู่พู้นล่ะ
ตนละ บ่แน่ใจว่ามันจะใส่นะคะ
มุกดาหารบ่อา
แบบของ
แต่เก่าก็ใช้ได้อยู่ ใช้น้ำมัน น้ำมันก๊าซ
ใช้น้ำมันเนาะแต่ว่ามันโดนแล้วมันก็ผุพังกันไปเนาะพอทักทาย
โดนแล้ว
เอฟ ซี ยัง
ครับ สวัสดีครับ <chuckles> มาครับ บรรยากาศช่วงไอ้ อยู่โคกหนองนาสีนุ่น Channel ครับ
ทรงแรงๆเนาะทรงค้ำไฟเฮาก็ออก
อืมช่วงค่ำ กำลังสิกินข้าวครับ อืม แกง แกงเห็ด แกงเห็ดกับ
มีแกงเห็ดกับหอยจุ๊บนะคะ
หอย <chuckles> บรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ช่วงนี้ก็ มันสิหมดหน้าหนาวแล้วครับอืมเราก็
หนีโควิดเนาะเราหนีโควิดมาอยู่โคก
มาอยู่โค
นอนตั้งแคมป์มื้อนี้ก็อืม
อืม เดี๋ยวอาจจะกางเต็นท์นอนนู่นนี่นั่นเดี๋ยวให้ซีฮาติดตามไปเรื่อยๆเนาะ
บรรยากาศ ครับ
บรรยากาศ มาเบิ่งคุณอนันต์เอ็นอย่างอยู่เนาะตอนนี้นะคะ เอฟ ซี มาดู
โอ้แม่แต่อุตส่าห์พนุถนอม อีแม่ปิ้งขึ้นเหลไปแล้ว
แย่
นี่นะคะ
เย้
นั่นนั่นผลกำลัง ปิ้งป่าปลานิลของเฮาเองเนาะ เอฟ ซี จะต้องไปติดตามด้วยคลิปที่ว่าเราจะมีแบบตึกสะดุ้งเนาะหลายคลิปเลยไปย้อนดูได้นะคะ ตึกแล้วกันนี่โตปลาเฮาก็ใหญ่ขึ้นทีละนิดหนึ่งนิดนิดอีหลี
อืม
<laughs> ประมาณนี้แต่โตสำนีเนื้อกำลังหวานหวาน
ปิ้งได้แล้ว
คุณยายก็มากินว่าสันแซ่บว่าสันเนาะนั่นนั่นก็กินดูนมานั่นนั่น
มันมันระเบอ
ทอดถ้าแม่นทอดแห่งแซ่บอืม
เออเฮาต้อง
มันมัน
มันต้องได้
มีทอด
แล้วนั้นป่าน
กิน
แซ่บ
เอาจีดุย <laughs> สงสัยยังมาเมานำงงมาก
กิน เห่ายังอีก
อะไรจีดุย
มันเห่ายังอีก
เฮาอีแม่เหรอ มันเฮาอีแม่บอ
มันหลอนบ่จิดุย
แย่แล้ว ดุย รอแล้วที่ดุยสุดใส่อยากพูดด้วยนะไปเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศทางนู้น
ไปชมต่อ ชมไป
จีด้วย
กันค่ะ
มันเป็นอย่าง อยู่น้ำการผันเห่ากันบัดที่เหนียว
นี่คุณยายกับลำดวนอยู่นี่
นี่นะคะคุณยายกับลำดวนคุณยายทักทาย เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีค่ะ
เออโหขึ้นนังหมิ่นนะมันจะไปได้บ่ เอาเอา
ลำดวนมา
มันจะไปลำดวนก็
มา
ตกใจ
อยากบอกเนาะ
ชมกลางคืน
เออ
ชมความงามโคกหนองนาน้องสีนุ่น
มันจะตกเลยนี่นั่งหมิ่นโพดนี่
อืม
อีเบียงหน่อยนึงคือยายตกอันนี้นะ
บอก
แย่แล้วนะคะตกแดงหน้าน้อยมาได้เดี๋ยวนี้นะไปไปกันต่อกันทุกคน เห็นบอไฟอันนี้ของเฮา นี่ฟ้าเสียงลมบ่อยๆนะคะนี่แล้วก็ไฟยิบยับยิบยับกลางขนมไว้แม้กระทั่งกลางคืนนะคะ
พ่อบ่ได้เออ
เลิศไหมนะคะ เอฟซี
ไม่ได้เก็บ
พอลมพัดมาก็คือปิ้วไปเลย
เออ
แต่ยังไม่พัดเนาะ
แล้วค่อยนำเก็บ
ผู้ใดอยากอันผู้ใด
เอา ถึงว่าเสียงลมโมแมนนะคะนักศาสตร์ลากไม้ลากกับเฟืองมาใส่ไฟ
เป็นฟืน ไม่
นี่มองนี้คือเอาไว้แบบกางเต็นท์ได้หลายเลยนี่เนาะ
เออแม่
แบบนี้คือกางตรงนี้ได้ประมาณสี่ห้าหลังได้เลยถ้าเต็นท์ประมาณสองคน
แล้วก็อยู่นั่นอยู่นั่นก็ได้อีก
แมนเพราะว่าหมู่อีแม่หมู่อีพ้องสิก็จะมาแบบมีแบบปาร์ตี้แบบมานี่โควิดเนาะเขาก็บ่อยากแบบปาร์ตี้ในเมืองเนาะโดนๆเนาะจังพอกันเขาก็มาเอออยู่โคกดีกว่าจังบ่ได้เสียงดังรบกวนผู้อื่นพร้อมนี่เขาก็มากางเต็นท์นอนกินบรรยากาศเพราะว่า
แมนบ่ผู้อื่น มาอยู่พีกับกลางทุ่งนา
เมื่อคืนนี้มันหนาวเนาะหนาวมากนะคะเราตื่นมาวันนั้นหนาวหนาว
ลมพร้อมมันโล่งตรงนี้
มาลมแล้วก็หมอก
บ่มีใบยางแห้งลมแห้งหนาว
หนาวนะคะไม่ไหวนะคะหนาวแห้งเนาะนี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้
ใบยางหล่นหมด
นี่นะคะมองไปไฟโซลาร์เซลล์ของเฮามาเลยแต่ตรงนั้นแหละยังบ่ทันได้ออกเนาะนี่จะมองกลับมาทางด้านนี้เห็นไหมคะบรรยากาศนี้มองยาวไป นี่สีสันวิบวับวิบวับมากนะคะถ้าเปิดเพลงเข้าไปเนาะปาร์ตี้เนาะ
ด้วย
พี่จอยเนาะเปิดเพลงแล้วก็มีแบบลำโพงดังๆนี่ก็คือ ไม่มีใครแบบมาว่าเราเพราะว่าอยู่กลางโคก
นั่งกินน้ำเปล่าแบบเบาๆ
ถ้าอยู่กลางโคกเลยเพราะพี่ไผ่แบบเออมาว่าให้เฮาใดเนาะก็คืออยู่ในเมืองนี่มันก็เสียงดังไม่ได้อะไรไม่ได้เนาะวันนี้เฮากะ
แมน รบกวนเพิ่น
แบบตุ้มโฮมพี่น้องจังสิเมาส์มอยกันเว้าเว้าโมโฮโมนกันจังสิกะโมนให้ได้เนาะกะ
อืม
มีความสุขในแบบทุกๆวัน
เสียงหัวเนี่ยก็ดังครับโคก
ดังกับคง <laughs> ถ้าเกิดว่าดังแล้วจะจะเจ็บคอแล้วนะให้เว้าดีเนาะทุกคนคะเดี๋ยวมาเบิ่งมุมนี้กัน
ฝั่งนี้ก็มี
เดี๋ยวต้นมะฮุงเฮานี่ก็จะมีไฟยิบยับทั้งหมดเลย
อ๋อตอนนี้มันยังบ่ได้ออกเนาะ
แต่ตอนนี้ยังบ่ออกนะคะเดี๋ยว เอฟ ซี หาติดตามมันจะมียิบยับยิบยับไปเรื่อยๆ
อ๋อมันน่าจะมื้อนี้มื้อนี้มันครึ้มหนาวเพราะไอ้บ่มีแสงแดดมันก็เลยบ่ออกหรือเปล่าน้องนุ้น เนาะ เพราะว่ามื้อนี้มันบ่แดด อันนี้มันยังบ่ออกโซสงสัยจะ
อ่ะ
ตากแดดไม่พอเนาะแสงแดดไม่ถึงนะคะ
ตากแดดไม่พอ อู้บรรยากาศ
บรรยากาศดีมากนะคะเบิ่งขนาดน้ำใหม่น้ำแร่ๆเขายังสะท้อนน่ะเห็นไฟ
หันไปแบบนี้
ถูนฟองแบบมือแบบแบบ
น้ำแร่ๆสิ
น้ำแร่ๆเพราะว่าแร่อยู่นะคะเดี๋ยวเราจะขูดสารแล้วเนาะเดี๋ยวให้
อืม
เอฟ ซี ทาติดตามไปเรื่อยๆนี่บรรยากาศของเรา
นี่ก็ออก
แบบแบบมีความสุขมากเนาะพี่จอยนะเวลาแบบแบบตุ้มโฮมกินข้าวกันยังสีมายังมือคืนครอบครัว
แม่น ครอบครัวมาตุ้มโฮม
แม่นบ่แม่นว่ากลางบ่แม่นแต่กลางคืนกลางเว้นก็คือการน้องเว้นก็อบกลางคืนแห่งอบอุ่นเพราะมันหนาว
แม่น
<laughs> พัดลมมา
แล้วก็พากันกางเต็นท์ แล้วก็กินข้าวแลงกัน
หนาว
คุยกัน แล้วก็พากันนอนเต็นท์
เนาะตื่นเช้ามาก็
บรรยากาศครอบครัว
รับบรรยากาศหมอกลง
หาสุขใดบ่ได้อีกแล้ว
แม่นคือจังโคกหนองนาเนาะแบบหลายๆคนแบบอาจจะอยู่ในเมืองอยู่กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาก็โอ้เป็นตาคิดฮอดบ้านเด้ก็พอได้เบิ่งช่องน้องสีนุ่นแหน่ก็พอได้เซาคิดฮอดแหน่จักหน่อยเนาะ
อืม เบิ่งเป็นกำลังใจให้ซุมเราแหน่เด้อจ้า
แม่น้องนุ่นก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกคนทั้งไกลบ้านหรือเอ็ดอย่างอยู่ตอนนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แบบมีความสุขมากๆนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยเนาะตอนนี้ก็โควิดก็น่ากลัวอยู่นะคะ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี เหมือนเดิมเนาะคลิปนี้ก็พา เอฟ ซี มาเบิ่งบรรยากาศยามกลางคืนซื่อๆว่าโคโรนาของเฮานี่มีไฟเพิ่มอีกแล้วเดี๋ยวอาจจะมีเพิ่มในอนาคตอาจจะมีทุกต้นยางเลยก็ได้นะคะนี่ <laughs> บ่ได้นะคะเพราะว่าแสงแดดมันบ่ฮอดเนาะ
เออ แม่น เพราะ อั่นใบยางมันบ่ได้
มันไม่สามารถใบยางมันมันปกนะคะห้องก็ยังไปติดทุกต้นเลยนะคือเข้ามาก็คืออ้าวนะคะ มันมันเป็นไปไม่ได้
อยากให้มันสว่าง สว่างไสว
สว่างไสวเนาะอันนี้บรรยากาศดีอย่างนี้เลยดีมากนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี นี่รอติดตามไปเรื่อยเนาะเดี๋ยวเราจะพัฒนาทำนู่นนี่นั่นแต่งแต่งเสริมเติมแต่งไปเรื่อย เอฟ ซี หลายคนก็ทำมาถามเอ้าซีเอสเป็นมองท่องเที่ยวบ่รู้ว่าจังไหนมันคือเอสคักแท้นะก็คือทำไว้เป็นที่พักผ่อนของทีมงานของเราแล้วก็ครอบครัวของเราญาติพี่น้องป้องปาย
ครอบครัว แล้วก็ยามพี่น้องมาเยี่ยมยามเนาะ
เนาะหรือว่าถ้ามี เอฟ ซี อยากมาเยี่ยมมาหยามกันได้ ถ้าผู้ใดอยากมากางเต็นท์เนาะก็คิดแบบเหมือนราคาแบบโฮมสเตย์เลยนะก็คนละสองร้อยอะไรประมาณนี้
บ่ ว่าสิว่าแต่พันหนึ่ง <laughs> ตั๋วเอฟซี
ไม่
แล้วหนึ่ง
ไม่คนละสองร้อยก็คือบวกไปอีกเลขศูนย์ไปอีกสองพันอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs>
หยอกนะคะ ทุกคนก็ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งบรรยากาศไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวก็มีมูมีแม่มาตั้งแคมป์เดี๋ยวก็อาจจะมีหมูน้องนุ้นมาตั้งแคมป์มารู้จักไหนก็ให้
พัฒนาเรื่อยๆ อืม
เอฟ ซี ค่ะติดตามเดี๋ยวจะมีเพื่อนพี่จอยเนาะ
อาจจะมีเออ หมู่ใจก็ได้
หรือเพื่อนชาติอะไรอย่างงี้เนาะเฮาแบบสบายอยู่แล้วเนาะมาโคเฮานี่คือแบบ
แม่น
บ่ได้แบบกันอย่างไรมีปูมีกุ้งปลานะให้กินหลายแนวตำบักหุ่งกะ
กบ <chuckles>
ได้กบเฮาก็ยังมีอยู่
ที่สำคัญน้องกบเราก็มี น้องปลาเราก็มี
แมน แมนนะมีครบเลยนะคะ
บักหุ่งอยากตำเราก็ตำได้
เนาะไปค่ะผู้ใดมักบรรยากาศแบบนี้เนาะก็มาติดตามเราเรื่อยๆอยากให้เฮาเอ็ดตรงนี้จักซีกะคอมเมนต์ได้เนาะแบบแนะนำหรือติชมได้แต่ว่าเราก็ทำแบบเป็นที่พักผ่อนครอบครัวนะคะภายหลายคนก็โอ้ยอยากมาเที่ยวมาอย่างก็มาได้มีคนคนถามเอฟซีน้องสนุนมือหนาน้องนุ้นอ่ะไปรอตลาดเพื่อนเราถามว่าเปิดให้พักหรือยังอยากไปพักภาษาดังนั้นกัน
อืม
<laughs> เปิดแบบว่ายังไม่ได้เปิดให้พักค่ะอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าถ้าอยากแวะมาถ่ายรูปอะไรมาได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอตัวนะพี่จอยน้องฮอฟฟอยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวขอตัวไปแล้วนะคะ
<chuckles> ไปกินข้าวแลงก่อน
เนาะโอเคค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด subscribe ด้วย ก็รอติดตามด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะมีภารกิจหรือกิจกรรมอะไรที่โคกหนองนา ก็รอติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็เป็นห่วงทุกคนเหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สบายดี บ๊ายบาย ไปแล้วนะ